ก็จะมีคำถามว่าแล้วถ้าไม่ฉีดฟิลเลอร์ฉีดไขมันได้ไหม มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน คนที่ตัดสินใจคือคนไข้เอง แต่หมอจะไม่ใช่เป็นคนที่มาฟันธงว่าไขมันดีกว่าฟิลเลอร์ยังไง เช่น ไขมันมันก็ดีเพราะมันเป็นเซลล์เรา แต่ว่าการฉีดไขมันมันกึ่งผ่าตัด เพราะว่ามันต้องดูดดูดเสร็จออกไปปั่น มันต้องแยกเซลล์ ถ้าเป็นที่เกาหลีเนี่ยอาจารย์เขาจะใส่สเต็มเซลล์เพื่อให้ไขมันมันติดหน้านะต้องเข้าใจว่าเวลาเราใส่ไขมันไปร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะไม่ติดร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะมีบางส่วนที่ตายไป คอร์สฉีดไขมันที่หน้าจะมีให้เติมรอบสอง หรือถ้าไม่เติมรอบสองเขาจะใส่แบบเยอะๆใส่เวอร์ไว้เลย เพราะเขาเผื่อไม่ติด ถ้ามันยุบลงมา มันก็จะได้พอดี แต่มันเป็นอะไรที่กะเกณฑ์ยากมาก ฉีดไขมันก็คือมันต้องพักหน้าไง มันบวมมาก แล้วก็มีโอกาสเข้าเส้นเลือดได้เหมือนกัน เสี่ยงพอๆกัน ถ้าไขมันเข้าเส้นเลือดแล้วอ่ะ มันไม่มียาสลาย อันนี้ไม่ได้มาพูดว่าไขมันอันตรายกว่านะ แต่อยากให้รู้ข้อเท็จจริงว่าค่าใช้จ่ายก็สูสี สมมติว่าฉีดฟิลเลอร์ทั้งหน้า สิบซีซี มันอาจจะแพงกว่าการฉีดไขมัน ถ้าคนเลือกที่จะฉีดฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์หนึ่งซีซีนะฉีดเข้าไปในหน้ามันอยู่ที่หนึ่งซีซีเลย มันจะไม่มีหายไป มันจะไม่มีการฉีดเผื่อว่ามันไม่ติด ฟิลเลอร์แท้ฉีดยังไงก็ติด แล้วก็เสี่ยงเข้าเส้นเลือดได้เหมือนกัน เจอตาบอดที่สูงสุดก็คือตรงหน้าผากกับขมวดคิ้ว ถ้าเทียบกับส่วนอื่น ส่วนอื่นก็มีสิทธิ์เข้าเส้นเลือดได้เหมือนกัน ไม่ต้องพักหน้า ไม่บวม บวมนิดหน่อยมาก ไม่มี safe zone ในหน้าเราอันนี้สิ่งที่คนไข้ควรจะรู้นะคะ ไม่ว่าเราจะทำหัตถการอะไรก็ตาม มันก็จะโยงมาความสัมพันธ์ว่าทำไมเราต้องเลือกคลินิกที่ดีหมอที่ดีไงมันไม่มีอะไรปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรารู้อยู่แล้วแล้วเราเสี่ยงอย่างเงี้ย เออ ฉะนั้นถึงบอกว่าการเลือกคลินิกกับหมอสำคัญมาก ผลิตภัณฑ์ฟิลเลอร์โบท็อกถ้าเราซื้อถูกกฎหมายมันซื้อมาจากที่เดียวกัน